เลือกไง1 ถึง 8
แปด
รักพ่อ
อืม ดีก็ไม่นาน
เอาอีก
โอ้แต่ก็มาทลานโลด
อ่านทีละอันที่
มาทลานโลด
อันทีละอันนะ
อืม เนี่ยนะเว้ย
อันแรกรักพ่อไม่มีวันจบ
อืม
อันที่สอง รักรักรักพ่อ
อืม
อันที่สาม
อืม
อันที่สาม รักนะคะคุณพ่อ
อืม
อันที่สี่ขอให้สุขภาพดีนะคะ
อืม
อันที่ห้า รักพ่อที่สุด
อืม
อันที่หกฮักพ่อมาก
อืมข้ามไปเยอะเว้ย
อันที่เจ็ด รักพ่อที่สุดในโลก
อืม
หนูจะทำอีกอันนึง